สวนดอกไม้หลวง องค์ชายทายาทผู้ตรวจการกวางตุ้งถวายดอกเดฟโฟดิลรายหนึ่งมาในครั้งนี้ ตอนนี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะไปชมดูนะพะยะค่ะ อืม ไม่ทราบว่าผลการปรึกษาระหว่างฝ่าบาทกับท่านหญิงหยุนอิงเป็นอย่างไรแล้ว หวังว่าเป็นผลดีนะพะยะค่ะ เออ หันตัวแล้ววิ่งหนีไป หยุนอิง นี่ ฝ่าบาท ท่านหญิงหยุนอิงคงมีธุระต้องไปทำก่อนมั้ง ศาลาริมน้ำ ดีที่เมื่อครู่นี้ข้าหนีไปเร็ว เอ๊ะ หยุนอิง บังเอิญมากเลยนะ เอ๊ะ เอ้า ทำไมล่ะ ฮะ หืม เอ้ยเอ้ยเทพเจ้า หากท่านได้ยินความปรารถนาของข้า โปรดให้ข้ากับอินเคอร์กลับมาเหมือนเดิมนะเพคะ บนบาน ขอร้องนะ ใต้เท้ากวอ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่มันเป็นเสียงของเจ้าจอมยินไม่ใช่เหรอ ใต้เท้ากวอ ข้าได้ยินมานานเลย ว่าใต้เท้ากวอเป็นคนซื่อตรงและจงรักภักดี วันนี้ได้มาเจอตามชื่องามนี้จริงๆเลยนะ <laughs> เจ้าเป็นใคร เจ้าก็คือนางสนมที่คุยกันเล่นกับองค์ชายทายาทในศาลาใช่หรือไม่ เออ น้ำเสียงของใต้เท้ากวอนี่ฟังดูเหมือนไม่พอใจกับองค์ชายทายาทมากเลยนะ ความจริงแล้วข้าก็ไม่ค่อยพอใจกับ <laughs> กระซิบกระซาบ อะไรนะ มีเรื่องนี้ด้วยเหรอ เจ้าจอมยินพูดถูก ในฐานะขุนนางที่เสริมวินชี ข้าต้องทุ่มเทกำลังเพื่อวินชี ต้องรับภารกิจด้วย <laughs> อี้เหยียน ท่านรู้ไหม จักรพรรดิของอินชีหายตัวไป องค์ชายทายาทครองอำนาจ จะมีคนไม่ยอมรับเยอะขนาดไหนกัน <laughs> บัดนี้ จักรพรรดิก็อยู่ไกลๆ ถึงแม้ว่าท่านมีอุบายดีเด่นมากมาย แต่ยังไงก็ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ อีกอย่างหนึ่ง ท่านก็คงเหลือเวลาไม่เยอะแล้วสินะ <laughs> ชนเผ่าโยลีอานี่เป่ยจี ฝ่าบาทเสด็จ หม่อมฉันได้ยินมาว่าท่านได้รับบาดเจ็บหรือพะยะค่ะ รีบร้อน ฝ่าบาทเสด็จ หม่อมฉันแค่ออกจากที่นี่แป๊บเดียว ไปซื้อของที่ตลาด พอกลับมาท่านก็กลายเป็นเช่นนี้ไปแล้ว จะทำอย่างไรดีล่ะ กงกง เจ้าหยุดร้องไห้ได้แล้ว เมื่อเจ้าร้องไห้ก็เหมือนมียุงร้อยตัวกำลังบินวนรอบหูของข้าเลย เสียงดังถึงปวดหัวมาก เออ เจ็บหนักถึงขั้นนี้แล้ว ท่านยังมีอารมณ์พูดเล่นอีกเหรอ หม่อมฉันรีบมาปฏิบัติฝ่าบาทเสด็จนะพะยะค่ะ กงกง ข้ามาดีกว่า แย่งทำก่อน หากเป็นท่านฝ่าบาทเสด็จจะดีใจมากเลย งั้นหม่อมฉันออกไปเฝ้ารอที่หน้าประตูนะพะยะค่ะ หากมีอะไรให้ช่วยเรียกหม่อมฉันก็ได้ อืม ลำบากแล้วนะ หลิวกงกง เจ็บไหม ไม่เจ็บ คือข้าน้อยออกไปต้มยาให้ผู้บาดเจ็บก่อน ท่านหญิง จะต้องจับตาดูผู้บาดเจ็บนะ ทำให้เขาตื่นเสมอ อย่าปล่อยให้เขาหลับสนิทนะ หากผู้บาดเจ็บตกในแดนมายา ถึงแม้ว่ายาแก้พิษมาแล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้ อะ ได้ ข้ารู้แล้ว เทาๆ ข้ายังไม่ตาย ยิ้มหน่อยสิ อย่าทำหน้าเครียดเช่นนี้ เหมือนหญิงที่หย่ากับสามีแล้วเลย ขาวซีด เอ๊ะ ถึงขั้นนี้แล้วท่านยังมีอารมณ์ล้อเล่นอยู่เลย หยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้ว <laughs> ตรงนี้สกปรกมาก เหมือนแมวลายสลิดตัวหนึ่งกำลังแยกเขี้ยวยิงฟัน